สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ nine note MD ในคลิปนี้ครับผมจะมาโชว์วิธีการเล่นดันเดรกให้ดู บางคนเนี่ยบอกว่ายาก แต่จริงๆอะผมบอกง่ายมากเลยครับดันนี้ เพียงแค่รู้เฉยๆว่ามีเทคนิคอย่างไรในการเล่น แต่ยังไงก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ผมจะเล่นให้ดูเนี่ย ช่วยกด Subscribe นะครับ หรือกดไลค์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ให้ดูกัน เอาละครับ คราวนี้ดันเดรกตรงนี้ครับ หรือดัน corsair เนี่ย ผมจะลงคนเดียวให้ดู อ่าหาว่าผมโม้ ไปดูกันเลยดีกว่า ฮันแน่ บอกผมโม้แล้วสิ ทำไมอ่ะ บอกเล่นคนเดียวมาลงสามตัวละคร คือผมบอกที่ไหนครับว่าผมเล่นตัวละครเดียว ผมบอกว่าผมเล่นคนเดียวนะครับ คือดันเดรกเนี่ยครับ ยังไงลงตัวละครเดียวเนี่ย สู้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเขามีตัว skill น้ำ พอเราอยู่ในวงกลมแล้วครับ เราแพ้แน่นอน ถ้าเกิดไม่มีใครมาช่วยเตะอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า trick เทคนิคมีอย่างไร อันนี้คือผมให้ตัวละคร Blacksmith นะฮะแล้วก็ Priest เนี่ยเกาะผมไว้ก่อน คราวนี้พอลงมาตรงนี้ครับให้เราชิดซ้ายเอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักอะครับ เขาจะมีเรือมา ถ้าเกิดว่าเราไปตีด้านขวาเนี่ยครับเดี๋ยวเรือจะชนอ่าเห็นไหมครับเนี่ยเรือจะมาเขาจะมีบอกด้วยว่าเรือจะมาอ่าดังนั้นเราอย่าไปตีด้านขวา ครับจากนั้นเราก็ไปในด่านถัดไปได้เลยครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เมื่อสักครู่ก็จะมีแค่เรือเท่านั้นแหละครับ ด่านนี้เราก็เคลียร์ monster ให้หมดห้อง ซึ่งจริงๆการลงดันเดรกเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องมีแท้งไม่จำเป็นต้องมีพระเลย ขอมีสาย damage แล้วก็ช่วยกัน เพียงแต่คุณมี trick นิดนึงนะครับในการลงดันนี้เท่านั้นเองคุณจะผ่านได้ง่ายเลย เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ห้องนี้แป๊บหนึ่งใจรอนิดหนึ่งอ่าเอาละครับ ไปถึงห้องถัดไปก็คือห้องบอสนั่นเอง ไหนเจ้าบอส แกออกมาซะดีๆ โอ้อ่อนขนาดนี้แกจะสู้ข้าได้เหรอ <laughs> โหมไปนั่น เอาละครับ มาถึงดันเดรก ในส่วนของบอส เราก็จะพูดง่ายๆ เริ่มตีบอสกันเลย ในการตีบอสนะครับ พยายามให้เขาอยู่กลางห้องนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆแล้วเนี่ยเขาจะมีการปล่อยเรือ ตรงนั้นจะหลบยากมากถ้าเราไม่พาบอสมาอยู่กลางห้อง อันนี้คือ trick เนี่ยครับ ก่อนที่เขาใช้ skill เขาจะมีเอฟเฟกต์บอกให้เราเตรียมหลบได้อ่าแล้วเวลาหลบนะครับ ตอนที่เขากระจายเนี่ยให้เราหลบอยู่ข้างๆ หรือห่างๆหน่อย เราจะมีช่องหลบข้างบอสกับหลังบอส จากนั้นเนี่ยเขาจะมีบอกด้วยเห็นไหมครับ ให้กระแทกบอลลูกน้ำ ถ้าเพื่อนเราติดบอลลูกน้ำอย่างเงี้ยครับ ให้เราเตะวิ่งเข้าไปชนได้เลย ก็จะช่วยเพื่อนได้ละ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมพก Yellow Potion อืม เห็นไหมครับเมื่อสักครู่เขาจะมีบอกอีกเหมือนกันว่าเขากำลังจะใช้ skill เราก็ตีไปเลยครับ ไม่ต้องหยุดตีไปเลย ถ้าบอกให้ทำลาย shield เราก็ตีไปเลย เพราะว่าเขาจะปล่อยสมุนของเขามานั่นเอง อ่า ผมก็ให้ลูกน้องผมช่วยตีไป อ่า เนี่ยครับ เวลามีเรือเขาจะบอกมีเรือให้เราวิ่งหลบเรือ แล้วให้สลับวางกัน หากมี skill อย่าไปโดน เพราะว่าถ้าโดน skill บอสเนี่ยตัวเราจะกระตุก อ่า เนี่ยครับ ก็เท่านี้รอจังหวะเรือแล้วก็วิ่งหลบ ง่ายๆครับ ไม่ต้องมีพระไม่ต้องมีอะไรก็สู้ได้ เนี่ยพอพอมี skill เนี่ยครับ เราก็วิ่งหลบ skill เขาก็จะมีแจ้งบอกเห็นไหมครับว่าให้กระแทกด้วย พอเรือมาเราก็หลบ สังเกต ถ้าเกิดว่าเราอยู่กลางห้องเราหลบได้ง่าย เห็นไหมครับ มาขวาเสร็จมาซ้าย ถ้าเพื่อนเราโดนก็ไปช่วยเตะ แค่นั้นเองครับ ง่ายๆ ดันเดรก ไม่ได้ยากอะไรเลย เพียงแค่รู้ trick
Ouh là là.
เป็นไงบ้างครับ ง่ายใช่ไหมล่ะ หากมีคำแนะนำอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไร บอกมาได้เลย เราจะทำ